สบายดีพี่น้องมาสิพาเบิ่ง กำลังลงของครับว่าวิธีขึ้นของลงของผมเป็นยังไงพี่น้อง กำลังได้ลง คิวแรกเที่ยวแรกของมื้อนี้ครับ กำลังลงใส่โฟล์คลิฟต์นี่ครับพี่น้อง เที่ยวแรกของมื้อนี้ครับแดดแจ่มเลยมื้อนี้ แดดแจ่มเลย เดี๋ยวพานั่งเบิ่งเขาลงของ บรรยากาศ ลงของ โกดังเก็บม้วน ลงครับใช้เวลาอยู่ประมาณ บ่เกิน8 นาทีครับ ประมาณ6-7 นาที8 นาทีแล้วครับ ใส่รถเงียบลงแน่เลยครับพี่น้อง ลูกศรมันก็ลงให้ทีละคู่แนวนี่ล่ะ เงียบลงทีละคู่แนวนี่ <laughs> ดันขึ้นเนินนี่ แล้วเขาไปเก็บในโกดัง สำบายแน่อยู่พี่น้องแต่เมื่อยแต่บัดเก็บผ้ากับคลุมผ้าหั่นล่ะ เมื่อยคราวเดียวพี่น้องเก็บผ้าคลุมผ้าแล้วก็ เซาเมื่อยหายเมื่อยดอก เมื่อยคราวเดียวเมื่อยแป๊บเดียว เบิ่งไปเรื่อยๆนำกันพี่น้อง วิถีชีวิตคนขับรถบรรทุกงานผ้าใบ งานผ้าใบงานเดียว ประมาณนี้ พี่น้องเบิ่ง หากินหาอยากซุมื้อก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เบิ่งทีละคู่ บ่เมื่อยนำเพิ่นดอกได้นั่งเบิ่งเก็บผ้าใบแล้วก็นั่งเบิ่งเพิ่นน่ะ